นายกหญิงร่ำไห้ ลากไส้นายกคนก่อนประกาศฟ้องให้ชดใช้ได้ใจคนทั้งประเทศ เมื่อมาดามแป้ง vs สมาคมฟุตบอลวงเล็บสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกคนก่อนกับมหากาพย์หนี้665ล้านสงครามที่ยังไม่จบเขาบอกว่าได้กุญแจดอกเดียวแต่ฉันได้ทั้งกุญแจดอกเดิมพร้อมหนี้อีกเป็น600กว่าล้านเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 มาดามแป้งรับตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลในบัญชีมีเงินอยู่ 27.7 ล้านบาทแต่หนี้สินพุ่งถึง 132.6 ล้านบาทติดลบ 105 ล้านบาทตั้งแต่วันแรกผลงานที่ฝากไว้จากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง <laughs> พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงทิ้งวาทะไว้ว่าคนเราวาสนาไม่เท่ากันแต่คนที่ซวยจริงๆมันคือมาดามแป้งตั้งหากฟุตบอลไทยมีอนาคตไหมถ้าเริ่มต้นด้วยหนี้มหาศาลขนาดนี้เกมในสนามเรายังพอพลิกได้มาดามแป้งได้กล่าวไว้แต่เกมนอกสนามแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มคดีที่1สมาคมฉีกสัญญาไทยลีกโดยพละการศาลตัดสินต้องจ่าย360ล้านบวกดอกเบี้ยรวมเป็น560ล้านตายหาแล้วคดีที่2สมาคมฟ้องสยามสปอร์ตเรียกเงินคืน 1,139 ล้านเอาละจะได้เงินนี้มาหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้สุดท้ายแพ้คดีแบบหมดรูปไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวสรุปสมาคมติดหนี้665ล้านต้องจ่ายเต็มแต่ไม่มีทางได้เงินคืนคำถามก็คือฟุตบอลไทยกำลังโดนโกงหรือมันคือผลจากการบริหารงานผิดพลาดของคนยุคก่อนกันแน่กลัวว่าคนจะมาพิสูจน์หลักฐานก็เลยรีบบริจาคคืนไปแต่บริจาคไปให้ใครอ้าวอันนี้ก็คือคำถามเงินหายไปไหนใครเป็นคนได้ประโยชน์ของเรื่องนี้นะครับอ้าวสุดท้ายแล้วนี่นะมันก็จะมีอีกนะครับนี่มันคือสมาคมฟุตบอลหรือสมาคมแห่งอำนาจกันแน่นายกสมาคมฟุตบอลเท่ากับฐานอำนาจทางการเมืองอันนี้ไม่ใช่แค่สมาคมฟุตบอลอย่างเดียวสมาคมกีฬาทุกอย่างในประเทศไทยมันคือฐานอำนาจทางการเมืองทุกที่ลองไปจิ้มตรงไหนก็เน่าตรงนั้นไม่ต่างจากตรงนี้แหละครับสุดท้ายแล้วพลตำรวจเอกสมยศมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเครือข่ายการเมืองยุคคสช.นั่นไงศาลตัดสินให้สมาคมจ่ายหนี้เต็มๆแต่คนที่ก่อหนี้กลับไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยคุณสมยศรับผิดชอบหน่อยได้ไหมหรือจริงๆแล้วฟุตบอลไทยเป็นแค่เครื่องมือของการเมืองกันแน่ก็จริงๆแล้วก็คือจริงๆครับเป็นมาตั้งนานแล้วเอ้ายังไม่พอปัญหานี้คุณแป้งบอกว่าฉันไม่ได้ก่อแต่ฉันต้องแก้มันให้ได้มาดามแป้งต้องการหาเงิน665ล้านมิฉะนั้นสมาคมฟุตบอลอาจถูกยึดทรัพย์ตายหาแล้วมาดามแป้งอย่าบอกนะฟักกระเป๋าตัวเองตรงนี้แอดมินไม่สนับสนุนลุงศักดิ์ก็ไม่สนับสนุนต้องให้หลายๆฝ่ายช่วยกันแผนกู้วิกฤตของมาดามแป้งก็คืออันดับแรกเลยมาดามแป้งบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเจรจากับสยามสปอร์ตก่อนขอขยายเวลาจ่ายหนี้แล้วก็ดึงสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ขอเงินช่วยเหลือจากฟีฟ่า แล้วก็ AFC อีกอย่างหนึงก็คือใช้ connection ส่วนตัวดึงเม็ดเงินเข้าสมาคมอันนี้พอจะได้อยู่ นี่ไม่ใช่แค่การบริหารงานฟุตบอล แต่เป็นการต่อสู้ทางธุรกิจที่เดิมพันด้วยอนาคตของสมาคม ยังเกมนี้ยังไม่จบมาดามแป้งต้องการฟ้องกับพลตำรวจเอกสมยศอีกทีหนึ่งฉันอาจไม่ได้เริ่มสงครามนี้ แต่ฉันจะเป็นคนจบมันเอง การที่จะฟ้องกลับเนี่ยอ้างอิงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 76 นิติบุคคลสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้ที่ทำให้เกิดหนี้อันนี้ได้ นี่จะเป็นครั้งแรกที่สมาคมฟ้องอดีตนายกสมาคมของตัวเอง สมยศจะรอดหรือจะร่วง หรือจะถูกเอาผิดศาลจะรับฟ้องไหม หรือสุดท้ายคนที่ก่อเรื่องจะลอยนวลเดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคืออนาคตของฟุตบอลไทย แต่ตรงนี้ได้มีการไปสอบถามคุณสรวงศ์เทียนทองแล้วนะ คุณสรวงศ์เทียนทองบอกว่าไอ้ที่เป็นหนี้อ่ะมาช่วยจ่ายให้ไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีปัญหาที่ว่าการติดขัดของสมาคมฟุตบอลเนี่ยตรงนี้รัฐบาลจะไปช่วยเยียวยาได้ แต่ไม่สามารถที่จะไปร่วมใช้หนี้ได้นะครับอ้าวสรุปแล้วเนี่ยเรื่องนี้ประชาชนคนไทยได้อะไร ฟุตบอลไทยต้องการความโปร่งใสไม่ใช่แค่ในสนามแต่ในสมาคมด้วยทุกวงการกีฬาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยกน้ำหนักวอลเลย์บอลเงินหายไปไหนคำถามนี้ต้องการคำตอบ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือกีฬาไม่ควรเป็นเครื่องมือทางการเมือง มาดามแป้งเท่ากับหญิงแกร่งที่สู้กับระบบทุจริตสุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้แพ้ที่แท้จริงคำถามที่นี้สำคัญที่สุดนะครับมาดามแป้งจะรอดจากมหากาพย์นี้ หรือสุดท้ายจะเป็นแค่เหยื่อรายต่อไป ฟุตบอลไทยอยู่ในช่วงเวลาสำคัญ และเราทุกคนกำลังเป็นพยานแล้วเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์แล้วจะไม่พลาดข่าวสารทั้งดราม่าต่างๆ เกี่ยวกับการเมืองหรือว่าสิ่งที่เป็นที่สนใจกันในสังคมในขณะนี้นะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า